คนท้องมีสัญญาณแบบนี้ที่คลอดธรรมชาติไม่ได้แน่นอน อย่าฝืนไม่งั้นเกิดอันตรายต่อทั้งแม่และลูกในครรภ์ คนท้องนะคะเชื่อเลยว่าส่วนใหญ่มากกว่า 50% ก็อยากที่จะคลอดเองตามธรรมชาติ อยากคลอดเองทางช่องคลอด แต่ถ้าหากการคลอดเองตามธรรมชาตินะคะไม่ดีถ้าคุณหมอแนะนำว่ามีความเสี่ยง ถ้าหากเราคลอดเองตามธรรมชาติหรือทางช่องคลอดเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อแม่และทารกในครรภ์ให้คุณแม่เชื่อถือคุณหมอที่แนะนำอย่าฝืนนะคะว่าอยากคลอดเองธรรมชาติดูก่อนไม่งั้นคุณแม่จะเป็นอันตรายได้แล้วก็ทารกในครรภ์ก็อาจจะเสี่ยงต่อการขาดออกซิเจนเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะคราวนี้เรามาดูลักษณะสัญญาณนะคะที่คุณหมอจะแจ้งว่าคุณแม่เนี่ยคลอดเองตามธรรมชาติไม่ได้แน่นอนนะคลอดทางช่องคลอดไม่ได้แน่นอนควรที่จะผ่าตัดคลอดมีสัญญาณอะไรบ้างสัญญาณแรกเลยหรือว่าภาวะแรกก็คือภาวะที่คุณแม่มีช่องเชิงการแคบนะคะซึ่งคุณหมอจะรู้ได้อย่างไรนะคะก็ดูจากที่ความสูงของคุณแม่ถ้าคุณแม่สูงน้อยกว่า145นะคะโอกาสที่จะมีภาวะช่องเชิงการแคบเนี่ยจะ มีสูงมากๆเลยหรือคุณแม่บางคนอาจจะสูงยาวเขาดีก็จริงแต่ถ้าตรวจช่องเชิงกรานแล้วโดยการตรวจภายในนะคุณหมอประเมินแล้วว่ามีภาวะช่องเชิงกรานแคบเนี่ยคุณแม่อย่าฝืนนะคะถ้าคุณหมอแนะนำว่าควรที่จะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องดีกว่าการที่จะเบ่งคลอดทางช่องคลอดเพราะถ้าคุณแม่ฝืนนะคะคุณแม่ก็เหนื่อยนะคะลูกก็มีความเสี่ยงที่จะขาดออกซิเจนเสี่ยงต่อเสียชีวิตในครรภ์นั่นเองค่ะภาวะที่2นะคะก็คือภาวะที่ทารกในครรภ์ตัวโตมากๆคำว่าตัวโตมากๆก็คือคุณหมอบางคนนะคะถ้าประเมินแล้วน้ำหนักทารกในครรภ์มากกว่า 3,500 กรัมขึ้นไปนะคะอย่าเสี่ยงที่จะคลอดเองหรือบางคนน้ำหนักประมาณ 4,000 กรัมเลยก็มีถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นเบาหวานนะคะขณะตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นให้คุณแม่ยึดถือคำแนะนำของคุณหมอเป็นหลักถ้าคุณหมอแจ้งว่าทารกในครรภ์ตัวโตนะควรที่จะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องคุณแม่ก็ควรที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอเพราะหากคุณแม่ฝืนนะคะจะทำให้คุณแม่เนี่ยเสี่ยงต่อภาวะที่หมดแรงเบ่งถ้าเบ่งไปนะคะหรือทารกในครรภ์ก็เสี่ยงต่อภาวะขาดออกซิเจนเสียชีวิตในครรภ์ได้อาจจะคลอดศีรษะได้แต่อาจจะติดที่บริเวณไหล่ของทารกนะคะทำให้คลอดไม่ได้ก็เสี่ยงต่อทารกเสียชีวิตในครรภ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอแจ้งว่าทารกในครรภ์ตัวโตนะคะน้ำหนักประมาณ 4,000 กรัมควรที่จะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องให้คุณแม่ผ่าตัดทำตามคำแนะนำของคุณหมอเลยภาวะที่3นะคะก็คือภาวะที่ปากมดลูกไม่เปิดเพิ่มนะคะอันนี้ในกรณีที่คุณแม่อาจจะเข้าไปในห้องคลอดแล้วนะคะปากมดลูกเปิดมาเรื่อยๆแล้วแต่ปรากฏว่าปากมดลูกชะงักไม่เปิดเพิ่ม นะคะส่งผลทำให้เนี่ยคุณแม่อาจจะเหนื่อยเพลียหมดแรงเบ่งก่อนหรือมีความเสี่ยงที่ทารกในครรภ์จะขาดออกซิเจนนะคะคุณหมออาจจะแนะนำเรื่องของการเจาะน้ำคร่ำดูนะคะว่าปากมดลูกจะเปิดเพิ่มไหมหรืออาจจะให้ยาเร่งคลอดช่วยนะเจาะน้ำคร่ำก็แล้วให้ยาเร่งคลอดก็แล้วปากมดลูกก็ยังไม่เปิดเพิ่มคุณหมออาจจะต้องพิจารณาผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องไม่งั้นเสี่ยงต่อทารกในครรภ์ขาดออกซิเจนค่ะภาวะที่4นะคะก็คือคุณแม่เหนื่อยล้าหมดแรงเบ่งนะคะร่างกายอ่อนเพลียนะคะเบ่งต่อไม่ไหวแล้วอันนี้ก็แนะนำว่าให้ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะแต่ต้องขึ้นอยู่กับคำแนะนำของคุณหมอคุณพยาบาลที่เฝ้าคลอดดูแลคลอดของเรานะคะข้อที่5นะคะก็คือ ทารกอยู่ในท่าก้นท่าขวางนะหรือว่าท่าศีรษะก็จริงแต่ทารกเนี่ยหน้านะการที่จะเบ่งคลอดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะเสี่ยงต่อทารกเสียชีวิตในครรภ์เพราะฉะนั้นถ้าทารกอยู่ในท่าที่ไม่ใช่ศีรษะเป็นส่วนนำท่าก้มหน้านะคะคุณหมอจะแจ้งเราว่าควรที่จะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเราก็ไม่ควรที่จะฝืนคลอดเองตามธรรมชาติภาวะที่6นะคะก็คือภาวะรกเกาะต่ำนะถ้ามีภาวะรกเกาะต่ำเกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์คุณแม่ต้องได้รับการผ่าตัดคลอดไม่แนะนำให้คลอดเองทางช่องคลอดเพราะมีความเสี่ยงที่จะตกเลือดก่อนคลอดขณะคลอดแล้วก็หลังคลอดได้สูงมากๆเลยภาวะที่7นะคะก็คือคุณแม่อาจจะมีเนื้องอกหรือว่ามีซีสต์นะคะที่ขัดขวางการคลอดขัดขวางช่องคลอดหรือในมดลูกก็แล้วแต่อันนี้คุณหมอนะจะพิจารณาแนะนำคุณแม่อีกทีหนึ่งนะคะในการที่จะผ่าตัดคลอดภาวะที่8นะคะก็คือภาวะที่ทารกในครรภ์นะคะเสี่ยงต่อการขาดออกซิเจนนะ ก็คือเสี่ยงหัวใจทารกเนี่ยค่ะลดต่ำลงนะคะต่ำกว่าค่าปกติปกติคือ 120 ถึง 160 ครั้งต่อนาทีนี่คืออัตราการเต้นของหัวใจทารกในครรภ์ถ้าทารกในครรภ์นะคะมีความเสี่ยงที่จะขาดออกซิเจนคุณหมอก็จะนำรีบให้คุณแม่ผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะแล้วก็ภาวะที่9นะคะก็คือภาวะที่คุณแม่มีประวัติเคยผ่าตัดคลอดนะคะในครรภ์ก่อนถ้าในท้องหลังเกิดขึ้นเนี่ยคุณหมอก็แนะนำให้คุณแม่เนี่ยค่ะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องไม่แนะนำให้ฝืนคลอดเองทางช่องคลอดเพราะมีความเสี่ยงนะคะที่จะมดลูกปริมดลูกแตกนะหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะตกเลือดขณะคลอดได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด9สถานะนะที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกับคุณแม่นะคะหรือว่าเกิด9สัญญาณที่เกิดขึ้นกับคุณแม่เนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำให้คุณแม่นะคะอย่าคลอดเองทางช่องคลอดเพราะไม่งั้นจะเกิดอันตรายต่อแม่และทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ